สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แล้วนะคะจะมาทำกาแฟนะคะกาแฟกินไม่ได้นะ อย่างแรกที่เราจะต้องเตรียมคือถ้วย ทรายแล้วก็น้ำนะคะน้ำเปล่าๆเลยน้ำอะไรก็ได้น้ำกินน้ำ รดน้ำต้นไม้นะคะโอเคเราไปดูกันเลยว่าเราจะทำสำเร็จไหม Let's go เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยแพนด้าแพนด้า แพนด้า <laughs> Let's go คนทุกคนมุมมองแบบนี้ได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะเราแป๊บนึง ฮึบ เชี่ยฮึบแบบนี้ได้ไหมแบบนี้มองไม่เห็น นี่นี่นี่เอาประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้เกือบตกโอเคเอาประมาณนี้โอเค เรานะก็จะต้อง เตรียมแบบเตรียมพวกนี้มานะ อย่างแรกที่เราเอามาเลยคือถ้วย ถ้วยนะ คือเราขออันเดียวพอนะ เออใช่อีกอันนึงขอนั่งเออ แล้วก็ที่ตำนะ นี่นะที่ตำเอามาสองอันนะ จริงๆอ่ะ เราไม่ได้เอามาให้ตำหรอกเราเอามาเพื่อให้มันวางสูงๆทุกคนมันจะได้ไหมอ่ะ คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจหน่อยนะ แล้วก็อย่างแรกเลยนะเราก็ต้องบีบ ก่อนบีบบีบบีบ ขอจัดก่อนนะ โอเค แล้วเราก็ใส่ทราย ใส่ทรายลงไปนิดนึงนะ เราไม่มีช้อนนะคะเพราะว่าช้อนอะไอ แพนด้ามันเอาไปกัดแล้ว เราใช้ไม้ไปก่อนนะคนเร็ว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 โอเค แล้วก็ ต้องมีน้ำนะคะน้ำเปล่าเป็นแบบนี้เลย เทลงไป ประมาณนี้นะคะแล้วก็คน แพนด้า แพนด้ามันแค่ไก่ไม่ต้องกลัวแพนด้า โทษทีนะคะพอดีไก่มันมาบุกรุกบ้านเรา แล้วแพนด้ามันกลัวไงเออมันกลัว แล้วก็ เราต้องจัดการทำให้มันเรียบร้อยด้วย นี่ แล้วก็คนเลยนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะก็จะโอเค พอดีพอดีก็เอามันไปวางไว้ที่อื่นก่อน ที่แพนด้ามันจะเอามากัด มันจะเอาไปกัด <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็ให้เอาอันนี้ ที่แบบว่าอันเนี้ย แป๊บนึงนะตั้งไว้สักครู่นะแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปหาผักก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบหล่นเกือบหล่น นี่ค่ะได้แล้ว แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็วางไว้ข้างบนเลย เป็นโต๊ะนะ แล้วก็ไปหาอัน อีกอันนึงจะเป็นไม้นะ ให้วาง เว้ย <laughs> จริงๆอ่ะ เราจะให้มันเป็นแบบอันนั้น แป๊บนึงนะ ขอหาอิฐก่อน ลืมไป มีอันนี้อยู่แล้ว นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็มันก็จะเป็นโต๊ะไง เออ ซึ่งโต๊ะไม่แข็งแรงเลย แล้วก็จะเอามา วางอเนกประสงค์ของเรา ผัก ใช่ค่ะผัก เพราะว่าผักเป็นอันเดียวที่มันเออเบา เบาแบบเบาโคตรเบาเลย ไม่เบาตรงไหนเอาปากกามาวง ใครเห็นด้วยเม้นมา ว่ามันเบา นี่นะก็จะได้ประมาณนี้ผักของเรา อันยาวๆก็จะเด็ดออกเด็ดออกเด็ดออกนะ ซึ่งเราเนี่ยเอาผัก เพื่อมาทำอเนกประสงค์ที่แบบว่าอร่อยขึ้นนะคะ ก็ทุกคนก็ต้องเห็นนะคะว่าเราเนี่ยทำอะไรไปมั่งนะ แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราเอาไอ้ถ้วยอันนั้นไปไหนอะไม่ใช่ถ้วยอันนั้นนะ ไม่ใช่ถ้วยเอิม ไม่ใช่ถ้วยผงอันนี้นะแต่เป็นถ้วยไอ้ขาวๆอะทุกคนเอาไปวางไว้ไหนอะ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วนี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ ทุกคนเราวางไว้สักพักมันก็จะเริ่มแบบ เป็นผงๆแบบนี้นะคะ อือหือ แล้วก็เราเนี่ยจะเอาวางไว้ข้างๆกันเลยแล้วก็เอาผัก ที่เราเพิ่งเด็ดได้เนี่ย ไปใส่ลงไปเลยใส่ลงไปเพื่อให้ ทุกคนจริงๆอ่ะกาแฟที่เราบอกมันคือ กาแฟรักษาโรคค่ะ ทุกคนเราตั้งชื่อเมนูนี้ว่ากีโตะนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่ากิโตะแปลว่าอะไร เออเอาเป็นว่า ตั้งชื่อให้มันแบบนั้นละกันคือมันเป็นยารักษาโรคค่ะแต่ไม่สามารถกินได้นะเพราะว่า มันคือทรายถ้ากินเข้าไปเหมือนไอ้ทอมอะ <laughs> ได้กินน้ำทะเลแน่ ไม่ แล้วก็เราต้องหาทรายมาเอ้ยเราต้องหาผงอันนี้มาใส่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ใส่ลงไปใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวพอ ให้น้ำมันแบบ เออ น้ำมันยังเหลือ เออ ให้น้ำมันพอดีพอดี แล้วก็ขอพักไว้ก่อนนะ ขอไป เออ อันนั้นก่อน ขอไปทำให้มันดีนะ คือเราก็จะคนไปใช้อเนกประสงค์ที่เรามีนั่นแหละ ทุกคนเราไม่ได้เอาอเนกประสงค์อื่นมาทำนะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเรามา มาแล้วจ้า นี่นะคะ คือยารักษาโรคที่ทำได้ แต่ดูๆแล้วมันเหมือนส้มตำยังไงก็ไม่รู้อะเออ ใครว่ามันเหมือนบ้างพิมพ์มาบอก แล้วก็ใส่น้ำไปเลยนะ ใส่น้ำนะ ขอเปลี่ยนมุมก่อน เปลี่ยนมุมแป๊บ คือเราเปลี่ยนมุมบ่อยไหม เออ เราว่าบ่อยนะ บ่อย บ่อยมาก อ่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็จะคนเลย คนคนคนก็จะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ย ก็ไม่มีสักคนเลยค่ะ แล้วเราก็จะใส่ เออก้อนหินลงไปนะ เพื่อเหมือนชา เอาก้อนเล็กๆนะ ไม่งั้นมันจะเต็ม เต็มไม่ได้นะ เราเหลืออันอื่นที่ต้องทำอีกเยอะเลย ถ้าเต็มเนี่ย เบื่อเลยนะ ฉันเบื่อแกเลยนะ ไอ้แก้วเนี้ย โอเค ใส่นิดเดียวก็พอ เอ้ย ทุกคน ร้านเราพัง อ่ะ ให้มันแบบประมาณนี้นะ เหลือตรงนี้ไว้ โอเค แล้วก็เราก็จะเอาอีสองขานี้ออก แล้วก็เหลือแค่โต๊ะอันนี้นะคะ <sighs> ชีวิตฉัน อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็ยังมีอันนี้อยู่นะ เอาไว้ทำแบบนี้ไง ใช่ เราเอามาตำ แล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ไปหาผักมาอีก ไปเด็ดมา แล้วก็ใส่ลงไปข้างหน้าเลยนะพร ใส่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  ใส่เอาไม่ย้ำ <laughs> แล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำ ใส่น้ำออกนิดนึง มันล้น โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ ใส่ลงไป ใส่ผงทรายลงไป ชึบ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  ตกแต่ง ด้วยอันนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้อันละ เก้าสิบบาทนะคะพี่ เธอจะไม่ได้ว่าไหนเลย เธอจะไม่ได้ไม่อะไร ทุกคนคะใครอยากให้เรามาเออทำอะไรก็บอกมาได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปเททิ้งก่อนนะ ว้ายว้ายว้าย ว้ายว้าว โอเคทุกคน เริ่มเป็นหาผายนะแล้ว หายนะผายนะโผยนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บายบาย